ทำทีวีทีวีที่เด็กได้ทำ
ทำทีวีทีวีที่เด็กได้ทำ
ครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์เราก็มาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับขณะนี้ผมอยู่ที่โรงเรียนอันกาฟีนะครับ ก็เดินทางกันมายาวไกลแล้วก็มาถึงตอนนี้ที่โรงเรียนอันกาฟีเวลาในตอนนี้ก็ประมาณห้าโมงเย็นโอ้เบื้องต้นก่อนนะครับผมให้น้องๆได้แนะนำตัวนิดนึงครับ
ก็ผมครับชื่อมูฮัมหมัดชาริฟเจมิเอ่อมาจากหาด เอ่ออยู่สายศิลป์ครับผม
ก็ผมชื่อเด็กชายอาริฟินฮายาแวครับ มาจากปัตตานี ก็เรียนอยู่ชั้นม หนึ่ง ครับ
ครับเดี๋ยวทุกวันอย่างอย่างที่น้องเขาบอกนะครับทุกวันวันจันทร์และวันพฤหัส
ใช่ครับ
ก็จะมีบวชนะฮะบวชสุนัตกัน
ใช่
ตอนนี้เขาก็กำลังจะละศีลอดนะครับ เป็นยังไงมั่งนักเรียนที่นี่กับ นักเรียนไทยความคิดของเขา
ผมว่าคนที่นี่อายุสิบเจ็ดปีก็ความคิดผู้ใหญ่จริงนะผู้ใหญ่มากคือผมอายุสิบแปดผมยังอายเลยว่าคือ เราอายุสิบแปดแล้วแต่เราต้องยังทำตามความคิดเขาเพราะว่าเขาความคิดโอเคกว่า แล้วก็นิสัยแต่ละคนผมว่าคนที่นี่จะดีกว่าเขาจะ take care take care คนต่างชาติมากกว่าคนที่ไทยเนี่ยคือนิดๆหน่อยๆก็อะไรวะเออชอบใช้อารมณ์อะไรอย่างงี้
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์ตอนนี้เราอยู่ที่โรงเรียน
อ่ากาแฟ
Al Kahfi นะครับที่เมือง
โบโกร
โบโกรใกล้กับจาการ์ตาประมาณ หกสิบกิโลเมตรนะครับวันนี้เรานั่งอยู่กับนักเรียนไทยระดับชั้นม ห้า นะครับสองท่านก็คือ
อิลฟานครับ
อิลฟานครับ
นาวีครับผม
นาวีครับผม
สุกรอน
ซุกรอนครับซุกรอนนี่อยู่มไหนเอ่ยมสามครับทีนี้อยากจะให้พวกเราได้เล่า ถึงสภาพบรรยากาศการเรียนของที่นี่ ในเชิงของการเปรียบเทียบกับเมืองไทยที่เรารู้จักหรือสิ่งที่ชอบหรืออะไรก็ได้ที่เกี่ยวกับ บรรยากาศของการเรียนการศึกษาของที่นี่นะครับเริ่มจากนาวีพี่ใหญ่นะครับ
ก่อนเลยครับพี่ใหญ่สุด
ถ้าเกิดว่าสิ่งที่ชอบจากที่เนี่ยครับผมชอบที่เป็น โรงเรียนประจำเนี่ยครับเราเขาควบคุมมากกว่ายี่สิบสี่ชั่วโมงมีกิจกรรมให้ทั้งวันเลย แล้วก็พูดถึงเวลาว่างก็มีมีช่วงเวลาเล่นกีฬาก็มีเพื่อนๆที่นี่คนคนอินโดเขาอัธยาศัยดีครับ
นิสัยคนอินโดใกล้คนไทยไหม
คล้ายๆกันนะไม่ไม่ต่างเท่าไหร่นะพูดถึงว่า
คล้ายๆ
คล้ายเลยเหรอ
บางบางที่อะครับ ไม่พูดถึงว่าถ้าเกิดคน
มีประท้วงแล้วเนี่ย
มีประท้วง
คนซุนดาเงี้ย
ครับผม
เขาจะไม่อัธยาศัยดีกว่าไงแต่แล้วแต่บาง
ซุนดากับยาวานิสอาจจะต่างกันนิดหน่อย
ต่างกันครับ
นะครับแล้ว
ฟาน
ฟันมาอยู่กี่ปีแล้วครับ
ก็ขึ้นปีที่สามนะครับ
เป็นปีที่สามสิ่งที่ชอบ
เออก็คืออาจารย์ที่นี่เขาจะ เขาเรียกอะไรสนใจนักเรียนมากกว่าที่ไทยถ้าที่ไทยคือเข้ามาในโรงเรียนก็อ่านักเรียนเปิดฮานานี้นานี้ก็สอนในกระดานแชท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 เด็กก็นั่งง่วงเอออะไรอย่างนี้แต่ถ้าเด็กที่นี่ก็แบบเอ่อถ้าไม่มีใครเข้าใจก็อ่ะเธอเข้าใจไหมไม่ค่ะไหนเข้าใจก็ลองทำโจทย์ดูทำ
เข้าใจยังไงครูย้ำด้วย
อ่าเข้าใจยังไงใช่ถ้าเขาไม่เข้าใจก็อ่ะสอนใหม่อีกทีหนึ่งอะไร
ครับถามแทรกนิดนึงห้องเรียนหนึ่งห้องเนี่ยนักเรียนกี่คนครับ
อย่างผมเนี่ยสายศิลป์ก็ประมาณยี่สิบห้าห้องถ้าสายวิทย์ก็สามสิบกว่าคนเอ้ย
ห้าคน
ยี่สิบห้าคน
ยี่สิบห้าคนครับผม
อันนี้คือเขากำหนดไว้ตรงนั้นหรือว่าว่ามีนักเรียนแค่นั้น
ไม่หรอกพอคือ
ห้อง ปกติสามสิบคน
ใช่สามสิบคนใช่
ครับก็ต้องฝาก คุณครูที่เมืองไทยด้วยนะครับนี่เป็นเสียงสะท้อนจากลูกศิษย์ของเรา
ใช่ครับ
นะครับที่บอกว่า
จานฟังเลยนะจาน
อาจารย์ฟังเลยนะครับนี่เป็นลูกศิษย์ของเราฝากสะท้อนมา
อัลฮัมดุลิลละห์อยู่ที่นี่ก็ได้ อย่างน้อยที่นี่เราได้ภาษา อยู่ที่บ้านผมรู้สึกว่าถ้า จะไม่ผิด ถ้าจะไม่ผิดก็ อย่างน้อยก็ ไป ตาฟิตอย่างนั้นผมไม่ได้จับเพราะว่าเรียน หนึ่งหนึ่งวันที่ไทย เรียนพิเศษ ตั้งแต่เย็นถึงสามทุ่ม
จบจากอมนาศักดิ์ว่าครับ
ป่าครับจบอันวาสาธิต เรียนจบสามทุ่มกลับบ้าน สามทุ่มแล้วยังอยู่ในชุดนักเรียน ผมผมว่ามันไม่ใช่
อันนี้คือ มุมหนึ่งนะครับเสียงสะท้อนจากลูกๆนะครับที่ผ่านระบบการศึกษาจากเมืองไทยมานะครับแล้วก็มาเรียนต่อที่นี่ ไม่บอกนะครับในที่นี้บอกเราว่าบางคนเนี่ยถูกบังคับมาแต่เมื่อเข้ามาอยู่ที่นี่ สองสาม ปีแล้วเขาบอกว่าถ้าย้อนเวลาไปได้และกับสิ่งที่เขาประสบอยู่ณวันนี้เขาบอกว่า เขาเลือกจะมาที่นี่วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์
ทำทีวี ทีวีที่เด็กได้ทำ
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ อยากจะให้ลูกๆแนะนำตัวนะคะเป็นนักเรียนจากโรงเรียนอัลกาฟี เมืองอะไรลูกบงโกร อยู่ใกล้กรุงจาการ์ตาเนาะประเทศอินโดนีเซียนะคะวันนี้เรามาพบกับนักเรียนไทยมุสลิมะสามท่านแนะนำตัวว่าหนู มาจากชื่ออะไร มาจากจังหวัดไหนเดิมจบจากโรงเรียนอะไรมาจากเมืองไทยนะคะ เชิญคนแรกเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ ชื่อ เด็กหญิงนรัยนีบินรีมนะคะ บ้านอยู่สงขลา เดิมจบจากปเนาะ อืมปารีวิทยา อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาค่ะ
ค่ะอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ชื่อเด็กหญิงนุชฟิตรีบินริมค่ะเอ่อจากเมืองสงขลาเดิมจบจากเอ่อบ้านไตเพียนเผาค่ะ
ค่ะ ชื่อเด็กหญิงนุรินทร์แสงวิมานนะคะ มาจากกรุงเทพค่ะ จบจากเอ่อโรงเรียนอิกเราะห์นะคะ จากเอ่อแถวบางกะปิ
เอ่อเดี๋ยวอยากจะถามลูกๆว่า ความเป็นอยู่ของที่นี่ที่หนูอยู่ที่ที่ประเทศไทยหนูเรียนโรงเรียนประจำไหมลูก ทั้งคุณหนูก็ประจำไหมคะอ๋อหนูไม่ได้เป็นประจำสองคนนี้เรียนประจำมาอยากจะให้ลูก เล่าถึงความแตกต่างของโรงเรียนประจำที่หนูเคยเรียนที่ที่ปอเนาะที่ประเทศไทยนะคะกับปอเนาะที่นี่มีความแตกต่างกันยังไงบ้าง
ค่ะจากที่ผ่านการเรียนปนมานะคะ ปกติถ้าโรงเรียนระบบปนเนี่ยคือมันก็จะเหมือนที่จะเหมือนกันก็คือมีทั้งศาสนาแล้วก็วิชาสามัญแต่ว่าความแตกต่างระหว่างไทยและระหว่างประเทศไทยกับที่เนี่ยมันก็แตกต่างกันที่ว่า อืมระบบการเรียนหรือว่ากิจกรรมของเขาอะที่นี่มันจะมีเยอะกว่า คือเหมือนกับว่ากิจกรรมทางศาสนา คือที่นี่เขาจะเน้นเลยค่ะว่าจำเป็นต้องมีหรือว่าจำเป็นต้องเข้าร่วม
ยกตัวอย่างได้ไหมคะเช่นอะไร
ยกตัวอย่างนะคะที่นี่คือมันจะมีทุกอาทิตย์มันจะมีมุฮาดอเราะห์หรือว่าการร่วมวงพูดเกี่ยวกับศาสนาเขาจะแบ่งเป็นกลุ่มๆแล้วก็คือเราเนี่ยต้องทุกคนเนี่ยต้องมีส่วนร่วม ต้องมีหน้าที่ส่วนร่วมในการมุฮาดอเราะห์นั้นเหมือนกับว่าอาทิตย์นี้เราออกไปพูดข้างหน้าชั้นจะเป็นภาษาอังกฤษภาษาอาหรับหรือว่าภาษาอินโดนีเซียจะมีสามภาษาค่ะ
เป็นลักษณะของฮาลากอฮ์หรือเปล่าลูก
ค่ะเป็นลักษณะของฮาลากอแต่มันไม่ใช่ฮาลากอถ้าฮาลากอคือมันจะแตกต่างไปอีกฮาลากอก็มีค่ะฮาลากอก็มีแต่ว่าฮาลากอเนี่ยมันจะเป็นชั้นๆแต่ว่าถ้ามุฮาดอเราะห์เนี่ยมันจะเหมือนกับว่ามสองจะรวมกับมสามมสามจะรวมกับมสี่เหมือนกับแลกเปลี่ยนความคิดเหมือนกับว่า ให้เป็นกิจกรรมที่กระตุ้นให้เรากล้าแสดงออกให้เราเรียนรู้เกี่ยวกับภาษาแล้วก็ให้เราเนี่ย รู้จักจัดกิจกรรมด้วยตนเองดำเนินการด้วยตนเอง มันก็จะมีนะคะคือเขาจะแบ่งเป็นกลุ่มคนที่ปินาโดหรือว่าสปีชแล้วก็คนที่เป็น เอ็ม ซี หรือว่า พิธีกรแล้วก็คนที่จัดกิจกรรมคล้ายๆว่าเป็นกิจกรรมบันเทิงอะค่ะ entertainment คือก็จะเป็นลำดับลำดับไป แต่ว่าคือเราก็ต้อง มีการ
ภาวะผู้นำเยอะกว่า
ค่ะคือที่เมืองไทยเนี่ยค่ะคือจุดเด่นสำคัญที่ที่โรงเรียนนี้ได้รับการยอมรับเพราะว่า นอกจากการความสำคัญของ เราเรียนเนี่ยไม่ใช่แค่ว่ารู้อย่างเดียวแต่คือเราต้องเป็นผู้ที่เผยแผ่ความรู้ให้ผู้อื่นด้วยเพราะฉะนั้นเพราะว่าการเป็นผู้นำเนี่ยอันนี้คือเป็นจุดสำคัญที่ที่ แสดงออกให้รู้ถึงประสิทธิภาพของโรงเรียนนี้ว่าเด็กโรงเรียนเนี่ยแต่ละวันเนี่ยเราได้รับอะไรมาบ้างเหมือนกับว่าเราสามารถแชร์ถึงผู้อื่นได้โดยการพูดหรือว่าการใช้เทคนิคต่างๆที่เราได้เรียนมา คือเพราะว่าการเป็นผู้นำที่นี่สำคัญคือเด็กอินโดเนี่ยเขาจะไม่อายนะคะคือแปลว่าเหมือนกับว่าเออไม่ไม่ต้องใช้ให้ออกไปข้างนอกไม่ต้องใช้ให้เธอทำอันนี้นะทำอันนี้แต่เขาจะรู้หน้าที่ของตัวเองโดยอัตโนมัติเพราะเขาได้รับการฝึกแบบนี้มาตั้งแต่โรงเรียนประถม จาก โรงเรียนประถมที่มีระบบ ประสันเทรนหรือว่าระบบปน
และหนูคิดว่าการที่หนูมาอยู่ที่นี่เนี่ยในเรื่องของภาวะผู้นำการกล้าแสดงออกดีขึ้นไหมลูกพัฒนาขึ้นไหมจากที่เมืองไทย
เอ่อ ก็อยู่ที่นี่ค่ะคือความแตกต่างของมันคือเหมือนกับความคิดของเราได้เปิดกว้างขึ้นเราได้เรียนรู้วัฒนธรรมของเขาว่าเอ่อเราต้องทำตัวอย่างนี้นะแบบนี้นะคือมันก็เรียนรู้คือเรียนรู้ไปในตัวเลยค่ะคือเหมือนกับว่าเมื่อก่อนเรามาใหม่ใช่ไหมคะเราคือเป็นเด็กเงียบๆไงคือไม่ค่อยกล้าแสดงออกเท่าไหร่แต่ว่าพออยู่ที่นี่เธอเอ่อเด็กอินโดนีเซียนี่เอ่อเธอเด็กไทยอ่ะกล้าแสดงออกหน่อยสิเอ่อขยันหน่อยสิอะไรแบบนั้น
ตุ้นใช่ไหมคะ
คือเป็นแรงถูกกระตุ้นพอเราถูกกระตุ้นหลายๆครั้งคือมันก็เกิดเป็นความเคยชินแต่นี้เราก็ภาวะผู้นำมันก็เกิดขึ้นเองในตัวของเราอะค่ะ
โอ้อะไร
ทีวี ทีวี ทีแรกใจตา